สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่านสมศักดิ์นะครับคล้ายพุกนะครับ เป็นตัวแทนอำเภอนะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับ วันนี้ไก่เก้าฟ้าก็จะมาด้วยม้าโยงซ้ายนะครับ เปิดม้าโยงซ้ายไปนะครับ คู่ต่อสู้ อืม เป็นม้าอะไรยังไม่รู้นะครับ เปิดแปลกๆนะครับ ก็ขุน ขุนกับโคนนี่มาบังบังตาม้าหมดนะครับอ่ะม้าของคู่ต่อสู้ก็อาจจะขยับขยายได้ยากนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็เปิดขึ้นไปครับ ทางด้านปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ดันเบี้ยมาอ่าจะเป็นม้าโยงขวาหรือเปล่านะครับ ดันโคนขึ้นไปก่อนนะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ อ๋อ ขยับขยายมาเป็นโคนในผลนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็กินตีเบี้ยขึ้นไปก่อน ปูสามขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้พยายามทำให้ม้าของคู่ต่อสู้นะครับ ทางด้านปีกขวามือของเรานะครับ อ่า ซ้ายมือของคู่ต่อสู้นะครับ ขยายตัวลำบากนะครับ จังหวะนี้ก็ทิมริมไปก่อนครับนะครับ คู่ต่อสู้อาจจะเป็นม้าอุปการซ้ายนะครับ แต่ไก่แก้วฟ้าก็ไม่ให้ใช้นะครับ จังหวะนี้ค้ำเบี้ยนะครับ ค้ำเบี้ยมรณะนะครับ เบี้ยมรณะอีกแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ค้ำนะครับ ตำแหน่งเบี้ยนะครับ เป็นมอนยันหลักนะครับ ที่ตำแหน่งงองงูสี่นะครับ ตำแหน่งต่อไปเราก็ดันโคนขึ้นไปครับ ทางด้านปีกขวาก่อนนะครับ เราจะเอาขุนเก็บเข้าป้อมนะครับ ทางด้านปีกขวานะครับ ขยายขุนไป ขยับขุนไปให้ไวนะครับ ม้าซ้ายส่วนใหญ่จะตีกันตรงกลางแตกนะครับ ก็เป็นสูตรของไก่เก้าฟ้านะครับ ก็พยายามเก็บขุนทางด้านปีกขวานะครับ แต่ก่อนที่จะเก็บก็พยายามคุมพื้นที่เบี้ยนะครับ ทางด้านปีกขวาให้จบก่อนนะครับ จังหวะนี้กินตัดออกไปเลยไหมนะครับ ก็ระเบิดกันโล่งๆไปเลยนะครับ ตรงกลางนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเราเอาเรือมาตรงกลางสองลำก็จะสู้กันได้เต็มที่ครับ จังหวะนี้ก็แทงไล่เม็ดไปก่อนนะครับ ก็พรุ่งนี้ครับวันเสาร์นะครับ ก็จะมีงานแข่งนะครับที่ วันเสาร์นะครับ ก็จะมีงานแข่งที่การไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้านะครับ นี้ไก่เก้าฟ้าก็ทำคลิปไว้ก่อนนะครับ นะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปแข่งก็อาจจะมีเวลาได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ได้ชมกันนะครับนะครับ แต่งานแข่งก็ไม่ได้มีการไลฟ์สดนะครับ จังหวะต่อไปคู่ต่อสู้ก็ดันเม็ดขึ้นมานะครับ เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับ ขึ้นสู่กลางกระดานนะครับ เสริมแนวรบนะครับ แล้วเราจะขยายม้าขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของม้าโยงซ้ายเหมือนเดิมนะครับ จับเบี้ยไว้นะครับคู่ต่อสู้ขยายม้าครับ ม้าโยงซ้ายมาเหมือนเดิมครับ โยกม้ามาแบบนี้ จะโยนมาเหรอ ขยายม้าไปทางด้านปีกขวาอีกตัวหนึ่งครับนะครับ เสร็จแล้วตั้งใจว่าจะเอาเรือมาประกบคู่นะครับ ทางด้านช่วงกลางกระดานนะครับ ก็ต้องดูตำแหน่งก่อนครับว่า อ้าวโยนม้ามาแบบนี้ เราต้องเอาโคนกินนะครับคู่ต่อสู้จะเอาเบี้ยเบี้ยนอกกินเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราจะแทงเบี้ยเข้าไปอีกนะครับ โคนต้องเสียตำแหน่งนะครับ แล้วเบี้ยก็เบี้ยก็จะฟรีนะครับ คู่ต่อสู้จำเป็นต้องใช้เบี้ยในกินออกมาข้างนอกก็เป็นตำแหน่งของเบี้ยที่ไม่ดีนะครับ จังหวะต่อไปเราก็ไหลโคนขึ้นไปนะครับ ขึ้นสู่แนวการรบนะครับ แนวรบนะครับ ตรงกลางกระดาน ดูจากลักษณะเบี้ยอ้าวเจ้าบุญทุ่มอีกแล้วนะครับ โยนเม็ดขึ้นมาให้เบี้ยกินครับ กินกินกินเบี้ยเบี้ยก็ฟรีอีกนะครับตำแหน่งนี้เราถอยม้ากลับมากินได้นะครับ นะครับ ถอยม้ากลับมาครับโคนเราไม่ขาดนะครับ เรามีม้าซ้ายเราผูกอยู่นะครับ โคนของคู่ต่อสู้ ทางด้านปีกซ้ายของเราเนี่ยก็ขยายม้าไม่ได้ครับ คู่ต่อสู้เดินขุนครับเอาม้ากินขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะเอาขุนดันขึ้นไปผูกโคนแล้วก็ผูกเบี้ยอ่ามาจับกินเบี้ยก็ได้จังหวะพอดีครับตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าต้องเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้โคนของคู่ต่อสู้ไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับอ้าวเหมือนได้ยินเราหรือเปล่านะครับ เหมือนได้ยินไก่ก้าวฟ้าพูดนะครับรีบหมุนโคนมาใช้งานตำแหน่งนี้ อืม เอาไงดี เอาเรือมาใช้งานบ้างไหม <coughs> ถ้าโยนโคนไปก็ต้องแลกกัน นะครับ เอาเรือมาผูกเม็ดก่อนครับนะครับสองที่ม้านะครับ จังหวะนี้เราโยนเม็ดขึ้นไปได้ไหม โยนเม็ดไปให้โคนกินสองนะครับถ้าโคนกินขึ้นมากินโคนกินเม็ดม้าก็จะขาดนะครับถ้าจะกินสองต้องใช้ม้ากินนะครับ อ้าวคู่ต่อสู้มาลุกนะครับ เจ้าบุญทุ่มนะครับก็เอาตัวใหญ่มาแลกกับตัวเล็กครับโคนก็กินขึ้นไปนะครับ เอาเบี้ยกินมาในตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เราเอาม้าไปบังได้ไหม ไปบังนะครับไปบังแล้วจับกินโคนนะครับ คือเราต้องการที่จะดันเอาเรือลงลงมาครับถ้าโคนดันขึ้นมาเราก็จะเอาเรือไปเสียบตรงกลางนะครับจับโคนสองตัวนะครับคู่ต่อสู้รู้ทันครับผูกโคนผูกโคนก็เบี้ยหายครับนะครับถอยม้ากลับมากินเบี้ยนะครับ ก็มีโคนอีกตัวนึงครับทางด้านปีกซ้ายนะครับอ้าวคู่ต่อสู้ ไม่สนไม่หือไม่อื้อครับหนีโคนมาก็โคนอีกตัวนะครับขาดอีกแล้วนะครับโอ้โหผู้เล่นท่านนี้ก็สามหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าแอปนี้ ตอนเปิดแอปใหม่ๆนี่จะได้คนละห้าร้อยนะครับ ก็ต้องเล่นเยอะพอสมควรนะครับถึงถึงขึ้นหลักพันได้นะครับ ก็คงจะกดดันนะครับคู่ต่อสู้ก็อยากจะบุกนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าคิดแน่นอนเลยว่า คู่ต่อสู้ต้องเอาโคนกินเบี้ยสองหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรือขุนเราอยู่ กับเรือสองลำเลยตากดนะครับก็ไม่เป็นไรครับโยกม้าขึ้นไปม้าตัวล่างนะครับ มาคุมตารุกนะครับ คู่ต่อสู้กิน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 รุกลุกลุกแล้วก็มาลุกลุกไม่ได้นะครับม้าเรากันอยู่นะครับกินเข้าไปครับ นะครับ ก็ตอนนี้ดูจากตัวหมากแล้วนะครับไก่เก้าฟ้าก็เป็นต่อม้าถึงสองตัวนะครับโอ้โหนะครับ คู่ต่อสู้จะไหวไหมนะครับ แต่ผู้เล่นท่านนี้นะครับก็ ถือว่ามีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ คือไม่ยอมง่ายๆนะครับอ่า นะครับถ้าเป็นคนอื่นๆแล้วเนี่ย ลุกเข้าไปครับ ก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับ นะครับ ท่านนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับ เรา ตัดเรือออกลำไหมนะครับ ตัดเรือออกหนึ่งลำเนี่ยเราจะเล่นง่ายมากนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้มีเรือลำเดียวไม่ต้องระแวงระวังหลายลำนะครับก็เอาเรือไปต่อเรือก่อนนะครับ พยายามเหมือนมีซามูไรครับมีมีดคนละสองเล่มนะครับก็พยายาม แย่งออกเล่มหนึ่งก่อนครับคู่ต่อสู้ก็ไม่เอานะครับ ไม่เอาเราต้องเอาเรือออกมาอีกลำหนึ่งนะครับขยับออกมาหนึ่งตานะครับ ล็อกขุนไว้อยู่ตาอับแล้วคู่ต่อสู้ก็รุกนะครับ ถ้าเรือแลกกันหมดแล้วนะครับเดินให้กินฟรีเขายังมีเบี้ยหงายอีกหนึ่งตัวนะเบี้ยหงายตัวนี้ครับนะครับก็ไม่ถึงตาอับนะครับ เราก็ขยับขุนขึ้นไปครับถ้าเอาเรือมาลุกก็จะเอามาไปปิดนะครับ เรือคลองเจ็ดอีกแล้วนะครับก็ จะมาดูกันนะครับว่าจะเสร็จทุกรายหรือเปล่านะครับก็เอาม้าไปปิดครับนะครับ ม้าสองตัวนะครับก็อยู่ในตำแหน่งของการลุกนะครับ เอาขุนขึ้นไปติดเรือครับ <coughs> คู่ต่อสู้กินเบี้ยครับกินเบี้ยเราเอาม้าไปลุก เขาต้องหลบมาตากด ถอยม้ากลับมากินเรือ เรือฟรีนะครับ ถอยม้ากลับมาอุ้ยเมื่อกี้เราเอาม้าลุกก็จนแล้วนี่ อืมไม่ไม่กินแล้วไม่กินแล้วครับไม่กินเรือครับเอาม้ากลับไปใหม่ลุกอีกทีครับนะครับ แม่มือไวจริงๆครับนะครับ ลุกสองทีก็จนแล้วครับ <laughs> โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเอามาลุกจนสวยงามนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดี TikTok ก็ดีนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับสวัสดีครับ